ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตราคาข้าว ก็วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันนี้วันที่ 5 มกรา วันที่ 5 มกรา โอ้ เดี๋ยวก่อน มดแดง โอ้ย วันนี้วันที่ 5 มกรานี่ มื้อวานนี่ผมไปมุกพี่น้อง ผมไปมุกแล้วผมไปเลาะเบิ่งไอ้ราคาข้าวน่ะ คือเก่าเลยพี่น้อง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยไหม ก็อย่างว่านะ คือมันราคาข้าวช่วงนี้ก็มันเป็นทรงๆนะ ผมว่ามันบ่ขึ้นบ่ลง มันไม่ขึ้นไม่ลง ก็ทางมุกดาหารก็คือเก่าพี่น้อง 13 บาทคือเก่า เพราะว่าส่วนมากในโซนแถวมุกดาหารนี่ ส่วนมากเขาสิปลูกข้าวเหนียวพี่น้อง เขาจะปลูกข้าวเหนียว ข้าวเจ้านี่ ข้าวมะลินี่ ก็ส่วนน้อย ถามว่ามีบ่ ก็มีอยู่พี่น้อง ก็บ่ค่อยหลาย เพราะว่าส่วนมากนี่ ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนี่ ส่วนมากเขาสิกินข้าวเหนียวพี่น้อง เขากินข้าวเหนียว แล้วก็ส่วนมากนี่ พื้นที่ในมุกดาหารนะ ส่วนมากมันสิเป็นภูเขาพี่น้อง มันบ่ค่อยมีทุ่งนาคือจั่งไอ้บุรีรัมย์เด้พี่น้อง ส่วนไอ้แถวบุรีรัมย์ โอ้ มีแต่ข้าวกับข้าว มีแต่ โอ้ มีแต่ทุ่งนาอย่างเดียว บ่มีภูเขา แต่ส่วนมุกดาหารนี่ส่วนมากเขาบ่ค่อยมีไผได้ขายข้าวดอกพี่น้อง เพราะว่าใครๆก็ส่วนมากเขาก็เฮ็ดแต่แค่พอกินพี่น้อง เฮ็ดแต่แค่พอกิน เพราะว่าคือว่าล่ะเนาะ คือต้นทุนในการทำนามุกดาหารเนี่ยมันแพงพี่น้อง แพงมากๆเลยเด้ คือถ้าแม่นไผว่าปลูกข้าวแล้วได้กำไรนี่ โอ้ คือสิบ่มีดอกพี่น้อง คือสิหากำไรยาก เพราะว่ามันแพงนะ มันค่าไถก็แพงนะ โดยเฉพาะค่าไถค่าเกี่ยวนี่พี่น้อง โอ้ย โคตรแพงเลยน่ะ แต่ค่าปุ๋ยก็พอๆกันพี่น้อง ปุ๋ยก็พอๆกันทั่วประเทศก็ 1,000 กว่าบาท 800 900 พวกยูเรียก็ แต่ส่วนไอ้ค่าไถนี่อยู่มุกดาหารนี่แพงอีหลีพี่น้อง ถามว่ารถมันหลายบ่ รถก็หลายคือกันเด้พี่น้อง รถก็หลายเด้ แต่ก็ยังแพงอยู่ ผมก็ยังงงคือกัน เอ้า รถหลายกะ คือแพงอะ ก็คือส่วนมากเขาก็บ่ได้เน้นรับจ้างพี่น้อง อยู่มุกดาหารเนี่ยเขาแบบพร้อมใจกันน่ะพี่น้อง พร้อมใจกันแบบคิดราคาสูงอะ ถามผู้ใด ถามผู้ใดก็มีแต่ 300 ขึ้น ไถนานี่ คือไถนานี่ ไถผาน 7 นี่ ผาน 6 ผาน 7 นี่มันประหยัดน้ำมันเด้พี่น้อง ประหยัดน้ำมันเด้ มันประหยัดน้ำมันกว่าผาน 3 เด้ มันแม่นบ่ล่ะ แต่ก็คิดราคาเก่า ผมก็ยังงงอยู่ โอ้ คือแพงแท้วะ ค่าเกี่ยวนี่พี่น้อง ค่าเกี่ยวนี่ คือทั่วไปนี่ไร่ละ 1,000 นะพี่น้อง ไร่ละ 1,000 เด้ ค่าเกี่ยวอยู่มุกดาหารนี่ แต่ถ้านาใดมีนาน้ำแน่น่ะ แบบข้าวล้มแน่น่ะ โอ้ย 1,100 1,200 พู้นพี่น้อง ค่าต่อไร่ ไร่หนึ่งน่ะ ผมฟัง ผมไปคุยกับเขาแล้ว โอ้ย แพงอีหลีพี่น้อง แพง แพงแฮงพี่น้อง อยู่มุกดาหารนี่ ถ้าไผมีนาหลายๆ เนี่ย อย่าว่ารวยเด้อพี่น้อง ทุกข์จน เพราะว่านาหลาย นาหลายปั๊บก็เสียค่าไถหลาย แม่นบ่ สมมุตินา 10 ไร่จั่งซี้ เอ้า 10 ไร่ก็ไม่ถือว่าเยอะ แม่นบ่ล่ะ 10 13 30 ไถไร่ละ 350 ปั่นไร่ละ 400 10 4 40 10 4 40 ก็ 4,000 เฉพาะปั่นก็ 4,000 10 3 30 ก็ 3,000 4 5 6 7 7,500 น่ะ 10 ไร่น่ะ ลงทุนไปแล้ว 7,500 ค่าไถค่าปั่น แล้วไหนจะค่าปุ๋ยอีกล่ะพี่น้อง ค่าปุ๋ยอีกล่ะ แล้วไหนจะค่าเกี่ยวอีกล่ะพี่น้อง ค่าเกี่ยวก็ไร่ละ 1,000 ก็ไปแล้ว 10,000 ไปแล้ว 17,000 18,000 โอ้ 10 ไร่น่ะ ผมว่าลงทุนไปอย่างน้อยก็ต้อง 20,000 น่ะ 10 ไร่นะ อยู่มุกดาหารนะ ลงทุน 20,000 น่ะ แบบ โอ้ แพงแฮงพี่น้อง อยู่มุกดาหารนี่โคตรแพงเลย ผู้ใดที่ว่ามุกดาหารนี่เศรษฐกิจดี มันก็บ่ได้ดีดอกพี่น้องเอ้ย แต่มันขึ้นใจกัน ขึ้นใจกันเฮ็ดให้ราคาแพง คือจั่งค่าจ้างนี่พี่น้อง ค่าจ้างเกี่ยวข้าวน่ะ มื้อละ 500 น่ะ ค่าจ้างเกี่ยวข้าวอยู่มุกดาหารน่ะ วันละ 500 บาทน่ะ บางที่ก็ 400 บางที่ก็ 450 แต่มันเรทก็อยู่ที่ 400 ถึง 500 น่ะ แบบ โอ้ ผมฟัง ผมไปคุยกับเขานะ โอ้ย ตาย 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 แบบนี้ผมว่าซื้อข้าวกินมันสิบ่ได้กำไรกว่าบ่ แม่นบ่ โอ้ย ว่ะ โคตรแพงพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย มาเล่าสู่กันฟัง มาจ่มสู่กันฟัง ว่าราคาข้าวในมุกดาหารนี่ก็คือเก่าพี่น้อง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ราคาข้าวเปลือกอะ 13 บาทคือเก่า หัก ถ้าแม่นว่าสิปลูกข้าวขายเนี่ย โอ้ เซา เซาพี่น้อง เซาเลย ไปเฮ็ด ถ้าแม่นว่าสิปลูกข้าวขายนี่ ไปเฮ็ดอยู่แถวอื่นพี่น้อง <laughs> อย่ามาเฮ็ดอยู่มุกดาหารเด้อ ถ้ามุกดาหารน่ะเจ้าเจ๊งแท้ เจ้าบ่ได้ดอกกำไรน่ะ ส่ำปลูกข้าวให้เขากินซื่อๆ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม